ทุกผู้ชมครับตามกันต่อหน่อยนะครับหลังจากที่ไปเจอโครงกระดูกที่ ถูกทิ้งหมกคลองเอาไว้ที่จังหวัดระยองเมื่อวานนี้นะฮะ คือมีคนงานก่อสร้างที่ชื่อประเสริฐหรือว่าในปลีเนี่ยไปแจ้งความว่าถูกคนงานก่อสร้างด้วยกันชื่อในบอยหรือบุญยฤทธิ์คำมุงคุณ ทำร้ายร่างกาย แล้วก็มีเด็กอายุ13ตกลง13นะเมื่อวานนี้ข่าวคือ
ไม่ใช่ 8 ขวบใช่ไหม
8เป็น13ปี ไปด้วยแล้วบอกว่านี่ในบอยเนี่ยเขาเคยฆ่าคนแล้วเอาศพมาทิ้งคลองตรงนี้นะ ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบเจอจริงๆนะฮะโครงกระดูกมนุษย์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นคลองในพื้นที่ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะฮะ ศพเนี่ยโครงกระดูกตรงนี้เนี่ย ถูกถุงดำคลุมอยู่นะครับ พอเอาถุงดำออกมาก็เจอนะแล้วก็มีกางเกงยีนขาสั้น กางเกงบ็อกเซอร์แล้วก็นาฬิกาอีกหนึ่งเรือนนี่คือหลักฐานที่เจอนะครับ คาดกันว่าศพนี้จะเป็นผู้ชายชื่อนายนิวเป็นคนงานก่อสร้างที่เป็นเพื่อนกับนายบุญยฤทธิ์หรือว่านายบอย ที่เขาหายตัวไป3 เดือนได้
ค่ะ
ก็พอๆกับช่วงเวลาที่ เด็กวัย13 ปีบอกว่านี่เมื่อ3 เดือนก่อนนายบอยเคยฆ่าคนแล้วเอาศพมาทิ้งคลองตรงนี้หลังจากที่ไปกับ นายประเสริฐที่เขาไปแจ้งความเรื่องถูกนายบอยเนี่ยทำร้ายร่างกาย วันนี้คุณบอมอภิวัฒน์นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ ไป ตามแกะรอยที่แคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้ก่อน ที่นายบอยบุญยฤทธิ์เคยทำงานเคยอาศัยอยู่ที่นี่ อยู่ที่วังจันทร์จังหวัดระยองนะครับเป็นแคมป์นี่ฮะที่มุงด้วยสังกะสีผ้าสแลนแบบนี้ แคมป์ที่นายบอยเคยอยู่เนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ ว่างเปล่าแบบนี้ แต่ก็ยังมีคนงานอยู่ในจุดอื่นๆอยู่นะครับ ในปลีเนี่ยบอกกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าย้อนไปเมื่อเมษายนที่ผ่านมา ตอนนั้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้
คนชื่อบอยเขาไปรับมา
ในบอยเนี่ยเขาทำงานอยู่ แล้วบอยเนี่ยไปรับ
กะว่าจะมาทำงานด้วย แต่เขาไม่ได้ทำ
ในนิว ซึ่งคาดว่าจะคือโครงกระดูกนี้ ไปรับมาเพื่อจะเอามาทำงานด้วย เย็นวันนั้นอ่ะจำได้ว่าช่วงสักต้นเดือนเมษายนเย็นวันนั้นวันแรกเลยที่นิวมาถึงเนี่ยบอยแล้วก็เพื่อนคนงานอีก 2คนชื่อดอนกับชื่อปุ๊แล้วก็นิวที่เพิ่งมารวมเป็น4คน
อันนั้นผมไม่ ได้ยิน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือในบอยนะฮะ แต่มันยังไม่ชัดเจนว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร
อืม
ต้องรอตำรวจเขาแจ้งข้อหาอะไรอีกทีนึงนะถ้าบอยไม่ได้ทำบอยก็ต้องรีบมาพบตำรวจนะ คือคนงานก่อสร้างในแคมป์บอกว่าวันนั้นเนี่ยบอยดอนแล้วก็ปุ๊แล้วก็นิวที่เพิ่งมาใหม่ตั้งวงดื่มเหล้ากันในแคมป์คนงาน จน3 ทุ่ม นะคนงานที่ชื่อปลีที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยเขาบอกว่า
มา คนชื่อบอยเขาไปรับมา
เขาออกมาจากห้องพักจะไปเข้าห้องน้ำ
กะว่าจะมาทำงานด้วย
เขาเห็นบอยเนี่ยกำลังทำร้ายนิวอยู่กำลังกระทืบอยู่แล้วเอาไม้หน้าสามเนี่ยฟาดด้วย
แต่เขาไม่ได้ทำ
นี่ฮะฟาดจนแน่นิ่งไปเลยไม่รู้ใช่ไม้อันนี้หรือเปล่านะ
อืม
มันตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยพอเขาออกมาแล้วเขาเห็นในบอยก็เลยตะโกนมาบอกเขาบอกอย่ามายุ่งนะ อยากจะโดนอีกคนหรือยังไง เขาก็เลยรีบเดินกลับเข้าห้องพักไป หลังจากนั้นไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรยังไงต่อ รุ่งเช้ามาไม่เจอนิวแล้ว
ค่ะ
เวลาก็ผ่านไป คือ ทางคุณปรีเนี่ยเขาบอกกับผู้สื่อข่าวเราบอกเขาก็เก็บงำเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวไม่กล้าบอกใคร จนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ในบอยวันนั้นเมานะเมาแล้วเอาเหล็กแหลมเนี่ยมาจี้คอเขา ขู่จะฆ่าเขา ถามว่าทำไม เพราะในบอยเนี่ย หาว่าเขาเอาเรื่องที่เขาทำร้ายนิวเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังแต่โชคดีมีคนมาห้ามทัน จากนั้นสักช่วงกลางเดือนพฤษภาคมในบอยกับพวกเนี่ยก็คือในดอนกับในปุ๊ก็พากันย้ายออกจากแคมป์คนงานแห่งนี้ไปทำที่อื่นแล้ว
ตอนประมาณ3 ทุ่ม
อืม
3 ทุ่มผมลงไปฉี่
ครับ
ครับ
เห็นอะไรบ้างตอนนั้น
ก็ เห็นเขากระทืบกระทืบแล้วก็เอาไม้ฟาดครั้งหนึ่ง แล้วก็ข่มขู่ผมว่า มึงจะเอาอีกไหมมึงจะเอาอีกคนไหมแค่นั้น ผมก็เลยเดินขึ้นมานอนเหมือนเดิม
คือตอนนั้นเขาขอโทษนะเขาเสียยังคิดว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม แต่คือตอนนั้นสามรุมหนึ่ง ภาพที่เราเห็น
เห็นคนเดียวครับ
คนเดียวคือคนชื่อบุญยฤทธิ์เนี่ยเอาไม้ฟาดแล้วก็กระทืบ
ครับวันนั้นเขามาแค่ วันเดียว
อืม
แล้วก็หายไปเลย
อืมก็คือหลังจากที่ทำร้ายน้องนิวเสร็จแล้ว หายไปแล้วค่อยกลับมาขู่พี่อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ฮะเพราะว่านิวนี่หายไปเลย
ประมาณ3
ค่ะ
แล้วเคยมีคนเข้ามาตามหานิวเหมือนกันซึ่งคนงานในแคมป์ตอนนั้นบอกไม่กล้าบอกกันว่ามันมีเรื่องการทำร้ายกันเกิดขึ้นนี่ฮะเพราะถูกในบอยขู่ตลอดท่านผู้ชมครับทีนี้ ส่วนของคนก่อเหตุอะไรก็ว่ากันไปว่าสิ่งสำคัญคือต้องพิสูจน์ตรงนี้ก่อนว่าตกลงแล้วโครงกระดูกที่เจอเนี่ยใช่นิวหรือเปล่า
อืม
แล้วมันมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านี่นะฮะ เราได้เปิดภาพของนิวนะ ที่เป็นภาพจากทางมูลนิธิกระจกเงาที่เคยประกาศตามหาคนที่มีหน้าตาลักษณะแบบเนี้ยที่ชื่อนิว นี่คือนิวนะฮะ ให้กับพี่ปลีเขาดู
ค่ะ
ว่านี่คือนิวใช่ไหม ที่วันนั้นบอยเขาพามาทำงานใหม่อ่ะแล้วก็กินเหล้ากันแล้วทำร้ายแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นนิวก็หายไปเลย พี่ปลีบอกว่าคล้ายๆ แต่ทรงผมอ่ะมันไม่เหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นกับภาพนี้ที่ญาติๆเขาประกาศตามหาคนหายผ่านทางกระจกเงาเนี่ย
อืม
ทรงผมเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ค่ะ
กับตอนที่มาทำงานกับนายบอย ช่างหล่อนะฮะช่างหล่ออายุ57ปีเป็นหัวหน้าไซต์งานที่นี่ บอกว่าไซต์งานตรงนี้ สร้างขึ้นมาเมื่อ8เดือนก่อนนะเพื่อมาทำงานก่อสร้างที่นี่ ซึ่งทางช่างหล่อกับกลุ่ม พวกของในบอยเนี่ย ทางช่างหล่อเนี่ยเขามาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีทีมของในบอยเนี่ยตามมาที่หลังที่ทาง เจ้าของหรือว่าหัวหน้างานอะไรเนี่ยเขาเอามาเพิ่มในบอยในดอนในปุ๊แล้วก็พรรคพวกเขาเนี่ยนะฮะ ซึ่งปกติแล้วถามว่ากลุ่มในบอยทำงานดีไหม ช่างหล่อบอกก็ทำงานดี ทำงานเร็วด้วยมีข้อเสียอย่างเดียวคือเสร็จงานกินเหล้าทุกวัน แต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะอย่างมากก็ทะเลาะกันเองในกลุ่ม เรื่องออกเงินไม่ลงตัวซื้อเหล้าซื้อกับอะไรพวกนี้นะ ส่วนในนิวเนี่ยช่างหล่อบอกไม่เคยเห็นหน้าเลย จนกระทั่ง24พฤษภาคม นะ ในบอยเนี่ยไปวิ่งเล่นไปขับรถรบกวนแถวบ้านพักครู แล้วทางครูเนี่ยเขามาแจ้ง ทางช่างหล่อก็เลยไปบอกกลุ่มในบอยบอกว่าปรับปรุงตัวหน่อยนะแต่กลุ่มในบอยก็ยังส่งเสียงดังอยู่ ก็เลยไปบอกกับ คนที่เหมือนกับเป็นหัวหน้าทีมของนายบอยอีกทีหนึ่งบอกถ้ามีงานใหม่ก็ย้ายไปเถอะไปทำงานที่อื่นเถอะช่างหล่อบอกไม่เอาละ ชุดของเธอเนี่ยไม่เอาละ24พฤษภาคมทางกลุ่มนายบอยทั้งหมดเขาก็ขนของออกจากแคมป์ไป จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะก็มีการไปแจ้งความกลุ่มนายบอยที่โรงพักอะไรประมาณอย่างเนี้ย นี่วันที่เขาขนของออกไปนะฮะแต่ช่างหล่อเขาบอกเขาไม่เคยเห็นหน้าในนิวเลย
ช่วงนั้นไม่รู้วันไหนนะมันโทรบอกผมว่าลุงผมได้ลูกน้องมาคนนั้นนะ ลุงจะรับเปล่า เราไม่มีคนเราก็รับอย่างนั้นแหละใครมาขอให้มันทำงานได้เอาหมด แต่ลุงยังไม่ได้ไปนะเพราะว่าช่วงนั้นมันติดสงกรานต์แล้วอะไรอ่ะ ตอนนี้พอผมมาปุ๊บหลังสงกรานต์เลิกมีลงเวลาทำการงานใช่ไหมล่ะเวลาทำงาน เราก็มา ผมมาถามเฮ้ยไหนคนงานใหม่มีไหน มันไปไหนตั้งไหนแล้วก็ไม่รู้
อันนี้ใครเป็นคน
ไอ้บอยพวกมันอาจจะ สามคนมันนั่นแหละมึงออกตังค์น้อยออกนั่นค่ากับข้าวค่าเหล้าอะไรอาจจะมี
ทะเลาะกันเอง
เท่ากันเอง
นี่ช่างหล่อบอกบอยบอกจะพาคนงานใหม่มาให้คนหนึ่ง
ค่ะ
ผมได้ลูกน้องมาคนนึงนะ
บอก พามาแล้ว
ลุงจะรับ
ยังไม่ทันเห็นหน้าเลย
อา
ถามเอาไหนคนงานใหม่บอกเอามันไปแล้ว นี่ฮะ ทุกผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่เจอโครงกระดูกนะครับ คือมันลึกที่ต้องเดินเท้าจากถนนหลักเข้าไปอีกสัก200 เมตรนะฮะ รกครึ้มทีเดียวนะต้นไม้ต้นหญ้า นี่ฮะเจ้าของที่ดินตรงนี้บอกว่าที่ดินแถวนี้ชาวบ้านเนี่ยจะเข้ามาตกปลากันเป็นประจำ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะครับจนกระทั่งเมื่อวานตำรวจมาแจ้งบอกเจอศพคนในที่ดินของเขาเขาบอกเขากลัวมากอยากให้ญาติผู้ตายเนี่ยนะถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วเนี่ยอยากให้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหน่อย
ถามว่าได้กลิ่นไหมได้กลิ่นแปลกๆมันมีพี่อยู่แล้วเพราะว่าถนนน่ะ มีทั้งน้ำปลาน้ำยางรถหมูอะไรพวกนี้ครับกลิ่นอาจจะบาง
ครับ อืม
อาจจะมีกลิ่นครับ
แล้วจุดตรงนั้นมันก็ห่างจากบ้านเราพอสมควร
ใช่ถูกครับ
อืม
แล้วก็เป็นครั้งที่ว่าชาวบ้านตกใจอะพี่เพราะว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไงหลอกเด็กชุดเนี้ยเพื่อมาส่งหาปลามาหาปลาเรื่องปกติเนี้ยแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุอะคนผู้ก่อเหตุอะเดินไปตรงจุดที่มีศพอะแล้วเขาก็ถีบศพชุดเนี้ยลงน้ำครับ แล้วก็พาเด็กพวกนี้กลับเลยแต่ว่ามีเด็ก 1-2 คนเนี่ยเห็นเหตุการณ์อยู่ว่าเงาที่เห็นเนี่ยคือศพที่เขาบอกเมื่อวาน
นี่ฮะคือไม่ได้มีแค่ พี่ปลีเขาเห็นคนเดียวนะตอนที่กลุ่มในบอยเนี่ยทำร้ายร่างกายในนิวนะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกขู่เอาไว้อะ ที่ว่าเด็ก13แล้วเด็ก13ไม่รู้ได้ยังไงวันที่ว่าเมื่อวานนี้ในปลีเขาไปแจ้งความแล้วไปบอกตำรวจอะ คืองี้ฮะวันนี้ทางตำรวจเนี่ยได้นำตัวในปลีเด็กวัย13ปีและอีกคนนึงเป็นวัยรุ่นวัย16ปีที่อยู่ในแคมป์คนงานเนี่ย ถือว่าเป็นพยานนะ
อืม
ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับสภ.วังจันทร์ น้องที่อายุ13บอกว่าที่น้องเขาเห็นเนี่ยคืออย่างนี้ หลังจากที่มันเกิดเหตุวันที่ในบอยกินเหล้ากันแล้วทำร้ายในนิวแล้วเช้ารุ่งขึ้นในนิวหายไปเลยเนี่ยนะ ผ่านไปอีกสัก3สัปดาห์ มันมีช่วงหนึ่งที่ในบอยเนี่ยบอกเด็กๆในแคมป์บอกเอาไปตกปลากัน พอไปถึงจุดที่เจอโครงกระดูกอะไปตกปลาตรงนั้น เขาบอกเขาเห็นเหมือนกับ เขาจำได้ว่ามันคือในนิวอะ ที่มาวันเดียวอะนอนอืดอยู่ในคลอง ปรากฏว่าในบอยพอเห็นนะฮะ เดินเข้าไปตรงศพในนิว แล้วถีบตรงหัวเลยนะ ตรงที่เป็นส่วนกะโหลกอะ
อืม
จนกะโหลกนี่กระเด็นตกลงไปในน้ำแล้วถีบร่างอีกทีนึงร่างก็กระเด็นตกลงไปในน้ำอีก แล้วในบอยก็พาเด็กๆเนี่ยเด็ก13อะไรเนี่ยที่พาไปตกปลาด้วยเนี่ยเพื่อนอายุ16เลยเนี่ยบอกไปกลับแคมป์ แล้วห้ามบอกเรื่องนี้กับใครนะ ถ้าเอาไปบอกคนอื่นนะเดี๋ยวฆ่าให้ตายอีก
อืม
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายอีก ขณะเดียวกันนะครับพี่สาว แฟนของในบอยนะบอกว่าตัวเธอไม่รู้เห็นเหตุการณ์ แต่ได้ฟังมาจากน้องสาวของเธอที่เป็นแฟนของบอย บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยวันเกิดเหตุคือ14เมษายน ช่วงสงกรานต์นี่คือแฟนของบอยนะฮะแฟนของบอยบอกกับพี่สาวว่า14เมษายนที่ผ่านมา นิวเนี่ย นะถูกบอยปุ๊และดอนใช้ไม้รุมตี ส่วนตัวของน้องสาวของ เธอเนี่ย ที่เป็นแฟนบอยเนี่ย ยืนดูเหตุการณ์อยู่แอบแอบดูอยู่ แต่ตอนที่บอยกับพวกเอาศพของนิวไปทิ้ง น้องสาวของเธอบอกไม่รู้ไม่เห็น
ค่ะ
พร้อมยืนยันว่าน้องสาวของเธอที่เป็นแฟนของบอยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนคนที่ในบอย ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ทาง แฟนพี่สาวแฟนของบอยบอกว่าเจอล่าสุดคือ28มิถุนายนนะฮะ28มิถุนายนก็เมื่อ2วันที่ผ่านมานี่เอง ก่อนที่เมื่อวานนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวโป๊ะแตกความแตกนะพี่สาวแฟนในบอยบอกว่าเจอ28มิถุนายนนะ ในบอยขู่เลยบอกนี่ผมฆ่ามาแล้วนะ4ศพนะ ถ้าเอาเรื่องไอ้นิวไปแพร่งไปพรายเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นศพที่ 5เธอบอกโอ้โหนี่เธอยังกลัวอยู่เลยอะไรจะขู่เก่งขนาดนี้
ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มคนที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายในนิวจนเสียชีวิตแล้วนะครับ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลนะฮะเกรงว่าจะเสียรูปคดี กำลังลงพื้นที่เร่งติดตามตัวอยู่นะคือตอนนี้ไปตามมาหลายที่แต่ยังไม่เจอตัวนะฮะแต่จากข้อมูลของตำรวจเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ ย้ายแคมป์ทำงานย้ายสถานที่ทำงานก่อสร้างอยู่ตลอดเวลา แล้วคาดว่าในกลุ่มนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเองบ่อยด้วยนะ หรืออาจจะขัดแย้งกันเองล่าสุดหรืออะไรนะฮะก็เลยมีคนเนี่ยเอาเรื่องมาเปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่ แม่ของนิวนะฮะคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าโครงกระดูกนี้เป็นนิวนะนิวคือเนี่ยฮะที่คุณแม่เขาประกาศตามหาคนหายผ่านทางมูลนิธิกระจกเงาชื่อจริงชื่อพนาเบญจวร แม่บอกว่านิวเป็นทหารกองเกินอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับหายไปอย่างลึกลับประมาณ4 เดือนแล้ว แม่บอกว่าหลังจากแม่เห็นข่าวเมื่อวานนี้ว่าพบโครงกระดูกปริศนาที่จังหวัดระยอง แม่ก็สงสัยทันทีว่านี่จะใช่นิวลูกชายของแม่หรือไม่
เขาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เพราะ เสื้อผ้าหรือว่านาฬิกาที่เห็นเนี่ย
ให้เขาเป็นคนดี
มันดูเหมือนกับนิวที่ชอบแต่งตัวแบบนี้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะฝันถึงลูกชายเป็นประจำประมาณว่าลูกชายเนี่ยอยู่ในน้ำแล้วก็หนาวมาก ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางมูลที่กระจกเงาได้ติดต่อมาที่แม่แล้วเพื่อจะให้ไปตรวจ DNA
ค่ะ
กับโครงกระดูกที่เจอที่ระยอง ว่าจะใช่หรือเปล่า จะใช่แม่ลูกกันหรือไม่จะใช่นิวหรือเปล่า
อืม
คือถ้าเป็นนิวก็ต้องขยายผลต่อเรื่องของกลุ่มในบอยแต่ถ้าไม่ใช่
ใช่ นะคะ
ก็ยุ่งอีกเหมือนกัน
อืม